ครับ
กินก่อนเดี๋ยวค่อยเก็บ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่สวนบ้านผาลั้งนะครับ ผาลั้งอำเภอเมืองเชียงใหม่ ตำบลห้วยชมพูมาดูสวนของพ่อเลี้ยงอะไรนะ
พ่อเลี้ยงตี
พ่อเลี้ยงตีเนาะพ่อเลี้ยงตี นี่ให้ดู ลำไย นี่เจ้าของสวนนะฮะ พ่อเลี้ยงจ่อยพ่อเลี้ยงตีนะฮะนี่เก็บไปได้สองรอบละ นี่นะครับ ให้ดูแบบง่ายๆเนาะดูข้างทางนี่ ข้างๆนี่นะครับ ว้าวสวยไหมครับ นี่ตู้นี่พันจักรพรรดิอยู่นี่ตู้ อันนี้พันจักรพรรดิจักรพรรดิ นี่พันจักรพรรดิ พันจักรพรรดิ